สวัสดีคอบอลและเพื่อนๆทาง YouTube นะครับ กับผมนะครับจ๊อซ ฟันธงนะครับสำหรับฟุตบอล ห้า คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้ก็เช่นเดิมครับ ผมก็จะเน้นไปที่คู่ใหญ่ๆ แล้วก็เป็นคู่ที่น่าสนใจทั้งหมดเลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลเราไปสรุปผลคู่เมื่อวานกันหน่อยนะครับ เริ่มจากตัวที่ผมได้กดบิลส่งให้สมาชิก วี วี ไอ พี นะครับ เมื่อวานผมกดบิลบอลเต็งไป สอง ตัวนะครับ ก็คู่แรกเนี่ย เป็นคู่ระหว่างอาชักซิโอกับดันเคิร์กนะครับ คู่นี้ผมเลือกต่ออาชักซิโอไปที่ หนึ่ง ลูกนะครับ จบเกมเป็น อาชักซิโอเอาชนะดันเคิร์กไป สอง ประตูต่อหนึ่งคู่นี้ยกนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคู่นะครับศึกแดงเดือดนะครับเป็นคู่ระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนยูเนี่ยคู่นี้เนี่ยผมได้ให้ไปที่สกอร์สูง สาม ลูกควบนะครับพูดง่ายๆว่าถ้าประตูรวมกันทั้งสองทีม สี่ ลูกเนี่ยก็จะกินเต็มนะครับกลับกลายเป็นฝั่งลิเวอร์พูล ยิงอยู่ฝ่ายเดียวเอาชนะแมนยูไปได้ด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับสำหรับคู่แดงเดือดก็กินเต็มไปอีกหนึ่งคู่นะครับเนื่องจากสกอร์สูงเกินเรทราคาที่ต่อรองนะครับ ส่วนผลฟุตบอลหน้าช่องที่ผมได้วิเคราะห์ไว้เมื่อวานนะครับคู่แรกครับฟูแลมกับเปสตันนะครับก็เป็นฟูแลมเอาชนะเปสตันไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อศูนย์โดยที่ฟูแลมยิง สาม ลูกในช่วงครึ่งแรกหมดเลยคู่แรกนี้กินเต็มนะครับคู่ที่สองครับอินเตอร์มิลานกับเอซีมิลานนะครับคู่นี้ผมเลือกให้รองไปที่ เอ ซี มิลานครึ่งลูก คู่นี้ครับเป็นอินเตอร์มิลานเอาชนะไป สามศูนย์ คู่นี้เสียเต็มนะครับคู่ที่สามครับแดงเดือดนะครับลิเวอร์พูลเอาชนะแมนยูไป สี่ศูนย์ คู่นี้กินเต็มนะครับและคู่ที่สี่ครับ เรอัลเบติสกับเอลเช่คู่นี้ผมเลือกต่อไปที่เรอัลเบติสครึ่งควบลูกเป็นเอลเช่พลิกล็อกเอาชนะเบติสไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ คู่นี้เสียเต็มนะครับแล้วก็คู่ที่ห้าบียาเรอัลเจอกับบาเลนเซียนะครับคู่นี้ครึ่งแรกบียาเรอัลนำ สองศูนย์ แล้วก็จบที่สกอร์นี้ไปเลยนะครับสำหรับคู่ที่ห้ากินเต็มไปนะครับก็สำหรับเมื่อวานนะครับวิเคราะห์ไว้ห้าคู่เข้ามาสามคู่ก็สำหรับวันนี้เราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะครับเป็นศึกพรีเมียร์ลีก เป็นคู่บิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้เลยนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างสิงโตน้ำเงินครามเชลซีเจอกับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับคู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับจะเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านเชลซีนะครับอยู่อันดับที่สามแข่งไปแล้วสามสิบนัดชนะสิบแปดเสมอแปดแพ้ไปสี่เกมยิงได้หกสิบสี่เสียไปยี่สิบสามประตูมีอยู่หกสิบสองคะแนนครับ ส่วนฝั่งอาร์เซนอลอยู่อันดับที่หกนะครับแข่งไปแล้วสามสิบเอ็ดนัดชนะสิบเจ็ดเสมอสามแพ้ไปสิบเอ็ดเกมยิงได้สี่สิบห้าเสียไปสามสิบเจ็ดประตูมีอยู่ห้าสิบสี่คะแนนครับผลงาน head to head นะครับสิบนัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เจอกันนะครับเป็นฝั่งเชลซีเอาชนะได้ห้าครั้งเสมอกันหนึ่งครั้งแล้วก็เป็นฝั่งอาร์เซนอลครับเอาชนะได้สี่ครั้งนะครับซึ่งเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เจอกันก็เมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะครับก็เป็นเชลซีบุกไปเอาชนะอาร์เซนอลมาได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านเชลซีภายใต้การคุมทีมของโทมัสทูเคิลนะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บจะมีอยู่สามรายนะครับก็จะมีมาเตโอโควาซิชเบนชิเวลแล้วก็คัลลัมฮัตสันโอดอยนะครับหนึ่งรายที่กำลังเรียกความฟิตอยู่ก็จะเป็นลอสบาร์คลีย์นะครับ โดยที่วันนี้ครับคาดว่าทูเคิลจะมาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นเอดูอาร์เมนดี้แนวรับสามคนนะครับวันนี้จะใช้เซซ่าอาสปริเกตาเตียโกซิลวาแล้วก็อันโตนิโอลูดิเกอร์นะครับ ตรงกลางสี่คนครับวิงแบ็กฝั่งขวาจะใช้ริสเจมวิงแบ็กฝั่งซ้ายก็จะเป็นมาร์กอสอลองโซคู่ตรงกลางครับวันนี้จะเป็นโอกาสของเอ็นโกโลกองเต้ลงเล่นคู่กับรูเบนลอฟตัชชิกนะครับเพย์เมเกอร์ครับวันนี้ยังคงจะใช้เมสันเมาส์เล่นเป็นตัวสร้างสรรค์เกมวันนี้นะครับคู่หน้าวันนี้จะวางคู่หูแดนหน้าจากเยอรมันคอนเน็กชั่นก็จะเป็นติโมเวเนอร์เล่นคู่กับไคฮาแวร์ตนะครับ ส่วนฝั่งอาร์เซนอลนะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่สองรายก็จะเป็นโทมัสปาเต้กับคีรันเชียนี่นะครับหนึ่งรายที่กำลังเรียกความฟิตอยู่ก็จะเป็นโอเล็กซองเดลลากาเซต ส่วนอีกหนึ่งรายเนี่ยกลับมาซ้อมได้แล้วแล้วก็ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามแนวนี้หลังจากที่มีอาการบาดเจ็บยาวก็จะเป็นทาเคฮิโร่โทมิยาสุนะครับ โดยที่วันนี้คาดว่ามิเกลอาร์เตต้าจะวางระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นแอรอนเลมเดลนะครับ แนวรับสี่คนนะครับฝั่งขวาจะเป็นเซดิกโซเลสฝั่งซ้ายจะใช้นูโน่ตาวาเลสนะครับคู่ตรงกลางครับก็จะเป็นอันเบิร์ตลังองกาเล่นคู่กับกานิชาก้านะครับ สามแนวรุกครับวันนี้จะใช้เอมิลสมิธโลมาตินโอดิกาดแล้วก็บุยโกซาก้านะครับแล้วก็หน้าเป้าจะวางกาเบลมาติเนลลี่จะลงล่าตาข่ายในวันนี้ครับซึ่งเรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่เจ้าบ้านเชลซีต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะครับก็ตามฟอร์มครับเนื่องจากเชลซีเนี่ยมีฟอร์มที่สม่ำเสมอมากกว่าอาร์เซนอลก็เป็นฝ่ายต่อบวกกับการที่เชลซีได้เล่นในบ้านนะครับราคาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับแล้วก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นคู่ วี วี ไอ พี ประจำวันนี้นะครับคู่นี้ครับผมจะไปให้ทัศนะและฟันธงกันในรายนะครับก็ท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับที่ ไลน์ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ คิว อาร์ Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ วี วี ไอ พี นี้กันได้ครับ เราไปกันที่คู่ที่สองนะครับยังอยู่กันที่ศึกพรีเมียร์ลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างท็อฟฟี่สีน้ำเงินนะครับเจอกับจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ คู่นี้จะเตะกันที่สนามกูดิสันพาร์คนะครับจะเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านเอเวอร์ตันอยู่อันดับที่สิบเจ็ด แข่งไปแล้วสามสิบนัดชนะแปดเสมอสี่แพ้ไปสิบแปดเกมยิงได้สามสิบสามเสียไปห้าสิบสองประตูมีอยู่ยี่สิบแปดคะแนนครับ ส่วนฝั่งเลสเตอร์อยู่อันดับที่ เก้า นะครับ แข่งไปแล้ว สามสิบ นัดชนะ สิบเอ็ด เสมอ เจ็ด แพ้ไป สิบสอง เกมยิงได้ สี่สิบหก เสียไป ห้าสิบ ประตู มีอยู่ สี่สิบ คะแนนครับ เรามาดู head to head ของทั้ง สอง ทีมนี้กันหน่อยนะครับ สิบ นัดหลังสุดที่ทั้ง สอง ทีมนี้ได้เจอกันนะครับสำหรับทั้ง สอง ทีมนี้เป็นฝั่งเอเวอร์ตันทำผลงานได้ดีกว่านะครับเอเวอร์ตันจาก สิบ เกมที่ผ่านมาชนะไป ห้า เกม เสมอกันไป สอง เกม แล้วก็เป็นฝั่งเลสเตอร์ครับเก็บชัยชนะไปได้ สาม เกมนะครับซึ่งเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เจอกันก็เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาเป็นเกมที่เอเวอร์ตันเปิดบ้านเสมอกับเลสเตอร์ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง สอง ทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านเอเวอร์ตันภายใต้การคุมทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับ รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บของฝั่งเจ้าบ้านเอเวอร์ตันเนี่ยก็จะมีอยู่ สาม รายก็จะประกอบไปด้วยทอมเดวิส แอนเดอร์ทาวเซนและก็นาธานเพเทอร์สันนะครับ หนึ่งรายที่ติดโทษคดีอยู่ก็จะเป็นจิฟฟี่ซิกุสันนะครับแล้วก็ สอง รายที่ ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นเยริมิน่ากับดอนนี่ฟานเดเบกนะครับ โดยที่วันนี้ครับคาดว่าแฟรงค์แลมพาร์ดจะวางระบบ สี่ สาม สาม นะครับแผงกลางนะครับคาดว่าแลมพาร์ดจะใช้อเล็กซ์อิวบีฟาเบนเดลแล้วก็อลันนะครับสามในลูกวันนี้จะวางริชาร์ดิซอนโดมินิกคาวุตและวิ่งแล้วก็อันโทนี่กอนดอนนะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนเลสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทีมของแบรนดอน โรเจอร์นะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บจะมีอยู่ถึง ห้า รายด้วยกันเลยนะครับก็จะมีวินเฟรดเอ็นดีดีแดนนี่วอร์ดและอันเบอร์ทานเจมี่วาร์ดี้แล้วก็บูบาการีซูมาเล่นะครับ โดยที่วันนี้ครับคาดว่าโรเจอร์จะวางระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับคู่ตรงกลางนะครับจะใช้ยูริเตเลมองจับคู่กับนัมโปลิสเมนดี้นะครับสามแนวรุกนะครับยังคงจะใช้ฮาวิบานคิวแมนดิวเบอรี่ฮอลแล้วก็เจมส์แมดิสันนะครับหน้าเป้าจะวางเคเรชิอิเฮนาโชลงราตาข่ายในวันนี้ครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนและก็สถานการณ์ในตอนนี้ทั้งสองทีมแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับเจ้าบ้านเอเวอร์ตันอยู่อันดับที่สิบเจ็ดเนี่ย ดิ้นรนหนีตกชั้นอย่างสุดกำลังเลยนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะสองแล้วก็แพ้ไปสามเกมซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่เอเวอร์ตันครับทำผลงานได้ดีจากการที่เปิดบ้านเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ผลประกอบการของเอเวอร์ตันจากห้าเกมที่ผ่านมานะครับท็อฟฟี่สีน้ำเงินพาวินไปสองเกม ติดลบไปสามเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการทำกำไรนะครับ ส่วนฝั่งเลสเตอร์ อยู่อันดับที่เก้าเนี่ยเรียกได้ว่าช่วงกลางตารางเป็นกลางตารางแบบชิวๆแล้วนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของเลสเตอร์เก็บชัยชนะมาได้สองนัดเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่เลสเตอร์ซิตี้บุกไปแพ้ให้กับนิวคาสเซิลมาด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับผลประกอบการของฝั่งเลสเตอร์จากห้าเกมที่ผ่านมานะครับเลสเตอร์พาวินไปสามเกมติดลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการกำไรเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเห็นได้ชัดเลยว่าทั้งสองทีมนะครับฟอร์มการเล่นเนี่ยเป็นเลสเตอร์ดูดีกว่าเล็กน้อยแต่ช่วงหลังก็เป็นเอเวอร์ตัน จากนัดล่าสุดก็พลิกล็อกเอาชนะแมนยูได้เรียกได้ว่าสร้างขวัญกำลังใจให้กับทีมได้เป็นอย่างมากเลยนะครับซึ่งเรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่ราคาเจ้าบ้านเอเวอร์ตันต่อปอปอนะครับแต่ต้องดูกันว่าช่วงก่อนเตะหรือก่อนแข่งเนี่ยราคาจะไหลไปทิศทางไหนนะครับเนื่องจากจะสวิงอยู่ที่ปอปอกับราคาเสมอด้วยกลุ่มกำลังนะครับฝั่งทีมเจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันเนี่ยเป็นรองนะครับเนื่องจากนักเตะหลายๆคนเนี่ยฟอร์ม drop แล้วก็ฟอร์มตกกันเป็นแถวเลยนะครับส่วนเลสเตอร์ซิตี้ว่ากันด้วยฟอร์มการเล่นเนี่ยหลังๆเนี่ยเกมรุกเริ่มกลับมาดูดีอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ก่อนหน้านี้เลสเตอร์ก็ฟอร์มฝืดไปพอสมควรนะครับส่วนฝั่งอัตราต่อรองเนี่ยถ้าว่ากันด้วยฝั่งเอเวอร์ตันต่อนะครับคือว่าแรงจูงใจเอเวอร์ตันเนี่ยมันต้องดิ้นรนหนีตกชั้นแบบสุดขั้วเลยนะครับจะเห็นได้ชัดว่าเอเวอร์ตันอยู่อันดับที่สิบเจ็ดเนี่ย มีคะแนนมากกว่าเบอร์ลี่ที่อยู่อันดับที่ สิบแปด อยู่ที่ สาม คะแนนเพียงเท่านั้นนะครับแล้วก็ตามหลังลีดที่อยู่อันดับที่ สิบหก อยู่ที่ ห้า คะแนนนะครับดังนั้นโอกาสของเอเวอร์ตันก็ยังมีโอกาสดีกว่าเบอร์ลี่อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็รวมไปถึงเอเวอร์ตันแข่งน้อยกว่าเบอร์ลี่อยู่หนึ่งนัดนะครับฉะนั้นเนี่ยโอกาสของเอเวอร์ตันมีอยู่ในมือแล้วนะครับดังนั้นเกมที่เหลือของเอเวอร์ตันจะต้องเน้นเป็นพิเศษเรียกได้ว่าเอเวอร์ตันต้องเล่นกันแบบบอลถ้วยเลยเล่นกันนัดต่อนัดพยายามเก็บสามแต้มในแต่ละเกมให้ได้อย่างสม่ำเสมอนะครับส่วนทางกับฝั่งเลสเตอร์ซิตี้นะครับที่มีอยู่ สี่สิบ คะแนนเนี่ยอันดับแล้วก็คะแนนเนี่ยค่อนข้างจะไกลห่างจากพื้นที่โซนยุโรปแล้วนะครับทำให้เลสเตอร์เองถึงแม้ว่าจะต้องการสามแต้มเหมือนกันแต่ว่าด้วยแรงจูงใจผิดกับฝั่งเจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันอย่างแน่นอนเกมวันนี้จะเป็นเกมที่ท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันจะเล่นแบบถวายหัวเพื่อสามแต้มนะครับดังนั้นคู่นี้ผมขอเอ็นเอียงไปฝั่งที่เจ้าบ้านเอเวอร์ตันคาดว่าน่าจะเฉือนชนะฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สามนะครับศึกพรีเมียร์ลีกคู่ดึกสุดก็จะเป็นคู่ระหว่างเรือใบสีฟ้าครับเจอกับนกนางนวลไบรตันโฮฟอัลเบียนนะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามเอติฮัดสเตเดียมนะครับจะเตะกันในเวลาตีสองตรงนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้หล่นมาอยู่อันดับที่สองแล้วนะครับเนื่องจากเกมเมื่อคืนเป็นลิเวอร์พูลเอาชนะแมนยูไปได้ด้วยสกอร์สี่ประตูศูนย์ ทำให้ซิตี้ต้องหล่นมาอยู่อันดับสองนะครับแต่ว่าซิตี้ครับยังแข่งน้อยกว่าลิเวอร์พูลอยู่หนึ่งนัดตอนนี้ซิตี้แข่งไปแล้วสามสิบเอ็ดนัดชนะยี่สิบสามเสมอห้าแพ้ไปสามเกมยิงได้เจ็ดสิบสองเสียไปยี่สิบประตูมีอยู่เจ็ดสิบสี่คะแนนครับยังมีคะแนนตามหลังจ่าฝูงลิเวอร์พูลอยู่ที่สองคะแนนนะครับสำหรับซิตี้ส่วนไบรตันโฮฟอัลเบียนอยู่อันดับที่สิบนะครับแข่งไปแล้วสามสิบสองนัดชนะเก้าเสมอสิบสามแพ้ไปสิบเกมยิงได้ยี่สิบเก้าเสียไปสามสิบเจ็ดประตูมีอยู่สี่สิบคะแนนครับ ผลงาน head to head นะครับสิบนัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เจอกันนะครับเป็นฝั่งซิตี้ครับเก็บชัยชนะไปได้เก้านัดแล้วก็เป็นฝั่งไบรตันครับเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งนัดนะครับและเกมที่ทั้งสองทีมนี้ได้เจอกันเป็นเกมที่ซิตี้ครับบุกไปเอาชนะไบรตันด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่ง เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง สอง ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทีมของเป๊ป กัวร์ดิโอล่านะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บจะมีอยู่ สอง รายก็จะเป็นโคล พาลเมอร์กับไคล์ วอลเกอร์ หนึ่งรายที่ติดโทษคดีอยู่ก็จะเป็นเบนจามินเมนดี้นะครับแล้วก็อีก สอง รายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ ก็จะเป็นเควินเดอบรอยน์กับอิลคาย กุนโดกันนะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าซิตี้จะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับตรงกลาง สาม คนนะครับก็จะมีโรดี้เป็นตัวตัดเกมนะครับขนาบข้างด้วยอิลคาย กุนโดกันแล้วก็แบร์นาโดซิลวานะครับสามแนวรุกครับวันนี้คาดว่าเป๊ปจะวางริยาสมาเลสลาฮิมสเตอร์ลิงแล้วก็แจ็คกริลิช เล่นเป็นตัวปั่นป่วนในแดนหน้านะครับ ส่วนฝั่งไบรตันภายใต้การคุมทีมของเกรแฮมพอตเตอร์รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บจะมีอยู่หนึ่งรายก็จะเป็นแจคุบโมเดอร์นะครับหนึ่งรายที่ติดโทษแบนก็จะเป็นมิดฟิลด์ตัวเก่งอย่างอีฟบิซูมานะครับแล้วก็อีกหนึ่งรายที่กำลังเรียกความฟิตอยู่ก็จะเป็นสติเฟนอัลซาเต้ หนึ่งรายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นกองหลังอย่างเชนดัฟฟี่นะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าเกรแฮมพอตเตอร์จะวางระบบ สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับกลางรับนะครับก็จะใช้อิน็อกเอ็มวีปูนะครับแล้วก็ตรงกลางขับเคลื่อนเกมเนี่ยก็จะเป็นโอกาสของปาสกาลโกสกับอดัมลาลาน่านะครับหน้าต่ำครับวันนี้จะใช้อเล็กซิสแม็กอาริเตอร์นะครับแล้วก็หน้าเป้าจะวางศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างแดนนี่เวเบกจะลงล่าตักข่ายในวันนี้นะครับเรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนแตกต่างกันแต่ว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยใกล้เคียงกันพอสมควรเลยนะครับเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ อยู่อันดับที่สองเนี่ยฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมซึ่งเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่ซิตี้ครับเปิดบ้านแพ้กับลิเวอร์พูลไปด้วยสกอร์สามประตูต่อสองในศึก เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศนะครับ ผลประกอบการของซิตี้จากห้าเกมที่ผ่านมาสังเกตดีๆเลยนะครับห้าเกมที่ผ่านมานี้ซิตี้ไม่สามารถพาทำกำไรได้เลยส่วนฝั่งไบรตันนะครับอยู่อันดับที่สิบฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่ไบรตันครับพลิกล็อกบุกไปเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์มาได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ผลประกอบการของไบรตันจากห้าเกมที่ผ่านมาไบรตันพาวินไปสองเกมติดลบไปสามเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเห็นได้ชัดว่าสองเกมหลังสุดไบรตันพาวินไปทั้งสองเกมเลยนะครับ ซึ่งสองเกมหลังสุดเนี่ยก็เป็นไบรตันนี่แหละฮะเอาชนะทั้งอาร์เซนอลและเอาชนะทั้งท็อตแนมฮอตสเปอร์มาได้ทั้งสองเกมติดต่อกันเลยนะครับดังนั้นครับเกมวันนี้การที่มาเจอซิตี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่ไบรตันจะมาเล่นด้วยการที่ไบรตันไม่มีความกดดันเลยนะครับดังนั้นความกดดันจะตกไปฝั่งของแมนซิตี้อย่างแน่นอนซึ่งเรทราคาวันนี้เปิดมาที่เจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่ออยู่ที่สองลูกนะครับ ซึ่งจากเรทราคานี้นะครับว่ากันด้วยเรื่องของสถานการณ์ของทั้งสองทีมเนี่ยอย่างที่บอกครับไบรตันนะครับไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับทั้งพื้นที่โซนฟุตบอลยุโรปแล้วก็พื้นที่โซนหนีตกชั้นเนี่ยไบรตันก็ปลอดภัยหายห่วงไปแล้วส่วนฝั่งเจ้าบ้านซิตี้นะครับอย่างที่บอกครับเกมนี้ซิตี้ต้องเก็บสามแต้มให้ได้เพื่อกลับขึ้นไปเป็นจ่าฝูงนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลครับด้วยสถานการณ์นี้นะครับเชื่อว่า สาม แต้มวันนี้นะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยผมคิดว่าวันนี้ซิตี้ไม่น่าพลาดเรื่อง สาม แต้มนะครับเพราะว่าเกมสำคัญแบบนี้ซิตี้จะต้องเน้นเป็นพิเศษ เน้นตั้งแต่วินาทีแรกที่เสียงนกหวีดดังนะครับ แต่ซิตี้เองนะครับอย่างที่บอกครับกรำศึกหนักมาพอสมควรนะครับเรียกได้ว่าเล่นทั้งกลางสัปดาห์แล้วก็สุดสัปดาห์เนี่ยติดต่อกันมาอย่างยาวนานนะครับทำให้สภาพร่างกายและนักเตะเนี่ยน่าจะล้ามากกว่าไบรตันพอสมควร ดังนั้นครับเกมนี้เรื่อง สาม แต้มเนี่ยผมคิดว่าซิตี้ไม่น่าพลาดนะครับทำให้เกมนี้ผมมองว่าไบรตันจะมาแพ้ไม่ขาด คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ไบรตันยันได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สี่นะครับเป็นศึกลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับจะเป็นคู่ระหว่างอองเช่ครับเจอกับปารีส แซงต์ แชร์กแมงนะครับคู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามเลมองโกป้านะครับจะเตะกันในเวลาตีสองตรงนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านอองเช่อยู่อันดับที่ สิบสี่ แข่งไปแล้ว สามสิบสอง นัด ชนะ แปด เสมอ สิบ แพ้ไป สิบสี่ เกมยิงได้ สามสิบหก เสียไป สี่สิบหก ประตูมีอยู่ สามสิบสี่ คะแนนครับ ส่วนฝั่งปารีสอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับ แข่งไปแล้ว สามสิบสอง นัด ชนะ ยี่สิบสาม เสมอ ห้า แพ้ไป สี่ เกมยิงได้ เจ็ดสิบสอง เสียไป สามสิบ ประตูมีอยู่ เจ็ดสิบสี่ คะแนนครับ ผลงาน head to head นะครับ สิบ นัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เจอกันนะครับ เป็นฝั่งปารีสครับ เก็บชัยชนะได้ทั้ง สิบ นัดรวดเลย เรียกได้ว่าผลงาน perfect ten จริงๆสำหรับปารีส แซงต์ แชร์กแมงนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านอองเช่ รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีหนึ่งรายก็จะเป็นชิมมี่กาโบนะครับ แล้วก็อีกสองรายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นสตีเฟน บาโฮเกนกับมาติอัส เปเรล่าลาเก้นะครับ โดยที่วันนี้ครับคาดว่าอองเช่จะมาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง นะครับ คู่มิดฟิลด์ตรงกลางนะครับก็จะเป็นนาบิลเบนชาเลบเล่นคู่กับบาติสตาเมนดี้นะครับตัวปั้นเกมนะครับหรือว่า playmaker วันนี้จะใช้อังเคโลฟูจินี่นะครับแล้วก็หน้าคู่วันนี้นะครับจะวางโซฟิยันบูฟาลเล่นคู่กับโมเมดอัลริโชนะครับส่วนฝั่งปารีสทีมเยือนนะครับภายใต้การคุมทีมของเมาซิริโอโปเชติโนรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับจะประกอบไปด้วยลีอันโดเปราเดสลีโอเนลเมสซี่เลวินโคซาวาปัสเนลคิมบัมเบ้จูเลียนเด็กซ์เลอร์มาโกเวรติอับดูดิยาโลแล้วก็อันเดเรล่านะครับแล้วก็อีกหนึ่งรายที่ติดโทษแบนก็จะเป็นเนมาร์นะครับ โดยที่วันนี้นะครับคาดว่า เป เอส เช จะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับสังเกตดีๆนะครับวันนี้ เป เอส เช ขาดตัวหลักหลายคนเลยก็จะเป็นโอกาสของอิริสนากานาเกดานิโลเปเรล่าและก็จอร์จี้ไวนาดุมนะครับสามแนวรุกครับวันนี้จะใช้อังเคลเดมาเรียมาโลอิคาดีแล้วก็คิเรนเอ็มบัปเป้นะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนแล้วก็ฟอร์มการเล่นนะครับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับอองเช่เจ้าบ้านเนี่ยฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดชนะมา หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ไป สอง เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่อองเช่เสมอกับน้องมา หนึ่งประตูหนึ่งนะครับแต่ว่าผลประกอบการของอองเช่จาก ห้า เกมที่ผ่านมาครับอองเช่พาวินไป สี่ เกมเลยนะครับแล้วก็ เป็นการพาทำกำไรไปถึง สี่ เกมรวดเลย ติดลบไป หนึ่ง เกมนะครับ จะเห็นได้ชัดว่าอองเช่นี่ก็เป็นทีมที่ทำเงินอีกหนึ่งทีมเลยนะครับ ส่วนฝั่งเปแอสเชฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดชนะมา สี่ แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่ปารีสแซงต์แชร์แมงเปิดบ้านเอาชนะมักเซยมาด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ผลประกอบการของเปแอสเชจาก ห้า เกมที่ผ่านมาครับ เปแอสเชพา win ไป สาม เกม ติดลบไป สอง เกม คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง rate ราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่ทีมเยือนนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงต่ออยู่ที่ลูกครึ่งนะครับแล้วก็ราคาค่อนข้างจะไหลลงแล้วก็ไหลแรงด้วยนะครับจากราคาแรกลูกครึ่งเนี่ยราคาก็จะไหลสวิงมาที่ลูกควบแล้วก็ไหลไปถึงหนึ่งลูกเลยด้วยซ้ำนะครับคู่นี้ผมคิดว่าน่าจะมีผลจากการที่ผู้เล่นตัวหลักทั้งบาดเจ็บและติดโทษแบนไม่ว่าจะเป็นมาโกเวลติเรนโดเปราเดสลีโอเนลเมสซี่หรือแม้กระทั่งผู้เล่นติดโทษแบนอย่างเนย์มาร์นะครับไม่มีชื่อในเกมวันนี้อย่างแน่นอนเนี่ยลึกๆแล้วนะครับผมยังเชื่อว่าด้วยขุมกำลังที่ปารีสมีอยู่ตอนนี้นะครับถึงแม้จะเป็นผู้เล่นขุมกำลังที่เป็นตัวสำรองเนี่ยแต่ตัวสำรองของปารีสก็ยังดูดีกว่าอองเช่นะครับไม่ว่าจะเป็นอังเคลดิมาเรียเมาโลอิคาดีหรือแม้กระทั่งแผงกลางอย่างจอร์จี้เวนาดุมนะครับรวมไปถึงฟอร์มการเล่นของเปแอสเชนะครับเรียกได้ว่ากลับมามีทรงแล้วก็ดูดีอีกครั้งหนึ่งนะครับรวมไปถึงสถิติหนึ่งตัวที่ต้องดูเลยนะครับเป็นสถิติ Head to Head เนี่ยทั้งสองทีมที่เจอกัน สิบ นัดหลังสุดเปแอสเชเอาชนะได้ทั้งหมด สิบ นัดเลยนะครับจาก สิบ นัดเนี่ยสังเกตดีๆนะครับเปแอสเชพาทำกำไรอยู่ที่ หก เกมนะครับก็ถือว่ายังอยู่ค่าเฉลี่ยที่ดีกว่านะครับดังนั้นครับเกมนี้เนื่องด้วยสถิติต่างๆนะครับรวมไปถึงฟอร์มการเล่นเนี่ยเปแอสเชดูเหนือกว่าชัดเจนนะครับแรกเริ่มเดิมทีกำแพงตั้งไว้ที่ลูกครึ่งนะครับแล้วก็ต้องดูก่อนเตะว่าราคาคู่นี้จะไหลไปทางไหนนะครับแต่ลึกๆแล้วเนี่ยผมมองว่าสามแต้มวันนี้เปแอสเชไม่น่าพลาด ถึงแม้คะแนนนะครับปารีสแซงต์แชร์แมงจะนำมักเซยอันดับสองอยู่ที่ สิบห้า คะแนนนะครับแต่เชื่อว่าเปแอสเชนะครับต้องการอีก สาม คะแนนเพื่อที่จะปิดจ็อบคว้าแชมป์ลีกเอิงให้ได้นะครับดังนั้นเกมนี้เชื่อว่า สาม แต้มทีมเยือนเปแอสเชไม่น่าพลาดทีนี้ต้องมาลุ้นกันว่าเม็ดที่สองทีมเยือนอย่างเปแอสเชจะกดได้ไหมนะครับดังนั้นคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงลุ้นเม็ดที่สองฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ห้านะครับปิดท้ายกันที่ลาลีกาสเปนคู่ดึกสุดก็จะเป็นคู่ระหว่างโอซาซูน่าครับเจอกับเรอัล มาดริดนะครับ คู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามเอสตาดิโอเอลซาดานะครับจะเตะกันในเวลาตีสองครึ่งนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านโอซาซูน่าอยู่อันดับที่เก้าแข่งไปแล้วสามสิบสองนัดชนะสิบสองเสมอแปดแพ้ไปสิบสองเกมยิงได้สามสิบสามเสียไปสี่สิบเอ็ดประตูมีอยู่สี่สิบสี่คะแนนครับ ส่วนฝั่งราชันชุดขาวเรอัล มาดริดอยู่อันดับที่หนึ่งแข่งไปแล้วสามสิบสองนัดชนะยี่สิบสามเสมอหกแพ้ไปสามเกมยิงได้หกสิบหกเสียไปยี่สิบแปดประตูมีอยู่เจ็ดสิบห้าคะแนนครับผลงาน Head to Head นะครับทั้งสองทีมนี้เคยเจอกันอยู่สิบครั้งหลังสุดเนี่ยเป็นฝั่งเรอัล มาดริดครับเอาชนะได้แปดครั้งแล้วก็เสมอกันสองครั้งโดยที่ ฝั่งโอซาซูน่าครับไม่เคยเอาชนะมาดริดได้ในรอบ สิบ เกมนี้เลยนะครับซึ่งเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เจอกันเป็นเกมที่มาดริดครับเปิดบ้านเสมอกับโอซาซูน่าไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูศูนย์เมื่อเดือนตุลาปีที่ผ่านมานะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านโอซาซูน่ารายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บจะมีอยู่หนึ่งราย ก็จะเป็นควรคูสนะครับ นอกนั้นขุมกำลังของเจ้าบ้านอย่างโอซาซูน่าก็อยู่กันครบเลยนะครับโดยที่วันนี้คาดว่าโอซาซูน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับสามหน้าลูกนะครับวันนี้คาดว่าจะใช้อาวิล่าดราโกบาซาเนกแล้วก็ดูเบนกาเซียนะครับหน้าเป้าก็จะวางอันเตบูดิเมียลงล่าตาข่ายในวันนี้ครับส่วนเรอัล มาดริดรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่สี่รายก็จะประกอบไปด้วยเฟลองเมนดี้มาเซโลเอเดงอาซาแล้วก็ลูก้ายูวิชนะครับโดยที่วันนี้คาดว่าอันเชลติจะวางระบบ สี่ สาม สาม เช่นเดิมนะครับตรงกลางสามคนนะครับก็จะเป็นโทนี่โคส เอดูอาโดคามาวิงกาแล้วก็เฟเดริโกเวอร์วาเดนะครับสามนะลูกครับวันนี้คาดว่าจะใช้โรดิโกคาริมเบนเซม่าแล้วก็วินิซิอุสจูเนียร์เป็นสามลูกเล่นวันนี้ครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับเกมนี้เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนค่อนข้างจะแตกต่างกันแต่ฟอร์มการเล่นก็ไม่ต่างกันมากนักนะครับเจ้าบ้านโอซาซูน่าฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาสามแพ้ไปสองเกมซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่โอซาซูน่าบุกไปเอาชนะบาเลนเซียมาได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง ผลประกอบการของโอซาซูน่าจากห้าเกมที่ผ่านมาโอซาซูน่าพาวินไปสามเกมติดลบไปสองเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนเรอัล มาดริดฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาสี่เกมแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่มาดริดครับบุกแซงเอาชนะเซบีย่าไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อสองผลประกอบการของมาดริดจากห้าเกมที่ผ่านมามาดริดพาวินไปสี่เกมติดลบไปหนึ่งเกมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากการทำกำไรอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับซึ่งสถานการณ์ทั้งสองทีมนะครับเจ้าบ้านโอซาซูน่าเรียกได้ว่าผลงานนี้ไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับรวมไปถึงอยู่อันดับที่เก้าเนี่ยห่างจากโซนตกชั้นแบบสบายแฮเลยนะครับส่วนฝั่งเรอัล มาดริดอย่างที่บอกครับค่อนข้างจะลอยลำในเรื่องของตำแหน่งแชมป์ลีกไปแล้วนะครับเนื่องจากมาดริดมีคะแนนห่างจากบาร์เซโลนาอยู่ถึงสิบห้าแต้มรวมไปถึงช่วงที่ผ่านมานะครับมาดริดผ่านเกมศึกหนักมาค่อนข้างจะหนักหน่วงเลยนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ศึกยูฟ่าแชมป์ลีกก็หวดกับเชลซีไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีรวมไปถึงเกมที่แล้วพลิกแซงเอาชนะเซบีย่ามาได้นะครับทำให้เกมวันนี้เชื่อว่าคาร์โลอันเชลติอาจจะต้องพักตัวหลักหลายตัวจากแผนผังที่ออกมาซึ่งภาพรวมนะครับมาดริดดูเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับโอซาซูน่ามาเล่นด้วยความไม่มีความกดดันอะไรแล้วมาดริดก็ต้องพักตัวหลักแล้วก็วันนี้น่าจะผ่อนคันเร่งพอสมควรดังนั้นคู่นี้นะครับผมขอเอ็นเอียงไปฝั่งที่เจ้าบ้านโอซาซูน่าคาดว่าวันนี้โอซาซูน่าน่าจะไม่แพ้คาบ้านนะครับฉะนั้นครับคู่นี้ผมขอเลือกวางไปที่โอซาซูน่ายันได้ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ ห้า คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้งห้าคู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร คู่ไหนจะพลิกล็อกคู่ไหนผลสกอร์จะออกมาที่เท่าไหร่และคู่ไหนที่เพื่อนๆเลือกตามเชียร์อยู่ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับกับผมนะครับจ๊อชฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามนะครับที่ YouTube นะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้ทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับและอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ ไลน์ นะครับ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์และก็ที่ คิว อาร์ Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดคู่ วี วี พี กันได้ครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ